เฮ้ย MARU SHOP ร้านน่ารักน่ารักที่มีบริการรับเติม Robux กดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits map King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจเนี่ยลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ Lemon Shop ร้านที่มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ดทางร้านก็จะมีบริการกด game pass ใน map ต่างๆ เช่น map Blox Fruits map King Legacy กดเพชรใน map All Star และก็ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย สนใจลิงก์ใต้คลิปเลย เฮ้ย ทำไมมีเนตรดีๆ ใช้เยอะจัง นี่เลยโลช็อป บริการสุ่มทุกเนตรแบบการันตี เริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น และยังมีบริการฟาร์มเวลตัวละคร ฟาร์มเนตร สัตว์หาง แล้วก็ rank กับบริการอื่นอีกเพียบ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอโยสวัสดีวัยรุ่นชินโดกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TONMAI เองนะฮะ คือในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะมาสรุปอัปเดตให้ทุกคนฟังเนาะว่าในชินโดในอัปเดตนี้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยมันมีโค้ดมาใช่ไหมโค้ดมาใหม่ ก็คือมันมีโค้ดของเมื่อวานด้วยนะครับ2โค้ดแล้วก็โค้ดของวันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่ากี่โค้ดแต่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะ2โค้ดรวมกันเป็น4นะฮะถ้าใครไม่ได้ดูคลิปเมื่อวานเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใต้คอมเมนต์กันละกันเนาะทั้ง4โค้ดเลยนะครับทุกคนครับคำเตือนนะครับถ้าใครแบบว่าไม่มี game pass กระเป๋าเก็บ spin เนี่ยผมแนะนำให้ใช้ให้หมดเลยนะเพราะว่า4โค้ดเนี่ยมันก็ได้หลายร้อยอยู่เหมือนกันนะครับ300ขึ้นอ่ะยังไงก็300 400ขึ้นแน่นอนครับเผลอๆ500กว่าด้วยไงก็เลยแบบอยากจะใช้ให้ครบก่อนนะครับแล้วก็ค่อยใส่เนาะไม่งั้นเนี่ยมันเสียฟรีนะครับหรือบางคนแบบไม่รู้จริงๆเนี่ยใส่ spin เพิ่มเข้าไปแล้วก็บอกว่าพี่ครับทำไมผมไม่ได้ก็แสดงว่ามันเกิน500แล้วนะครับ มันก็เลยไม่ได้เนาะโอเคประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยก็เป็นอัปเดตนะฮะอัปเดตเนี่ยคือมันมีหลักๆเลยทุกคนมันจะมี2ตระกูลใหม่เข้ามาครับนี่ก็คือตระกูล Limited ของ Doctor Strange นะฮะหรือ Doctor Fate หรือเปล่าครับ แต่ในเกมมันมีชื่อว่าอะไรผมยังไม่รู้เลย มันมีชื่อว่าอ๋อนี่ไงมันชื่อ Fate เลยนะครับโอเค แล้วก็นี่ครับบูธเคนนิชิ บูธเคนนิชิเนี่ยมันอารมณ์ประมาณเหมือนว่า เขาจะเปรียบให้เหมือนเป็นของ บูสลีอะไรประมาณนี้นะครับแต่มันไม่ใช่ของ limited นะครับทุกคนครับมันเป็นของที่แบบเป็นของใหม่เลยอ่ะ มันไม่เหมือนเคนนิชิแล้วก็ไอ้พวกนี้นะเนี่ยริวจิอ่ะมันคนละอันกันนะครับทุกคนครับอันนี้เนี่ยไม่ย้อมแมวเนาะคือทุก skill เนี่ยเป็นของใหม่หมดเลยนะฮะ เคนนิชิอยู่ไหนวะ หาเคนนิชิก่อนนะครับ เคนนิชิ ของล็อกลีเนี่ยเห็นไหมรูปมังกรเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่า skill เนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยไม่เหมือนกันสักนิดเดียว โอเคประมาณนี้ครับโอกาสก็ตามนี้เลยทับ300แล้วก็ทับ200นะครับ แล้วก็อันต่อมาเนี่ยในอัปเดตนี้เนี่ยเขาจะเน้นไปทางเรื่องแบบว่า buff ตระกูลเก่าๆซะมากกว่านะฮะอย่างเช่นไอ้กี้ของผมเนี่ยเขาก็ buff นะทุกคนนี่เป็นไงโหในที่สุดไอ้กี้ไม่ได้หยิบมาเล่นตั้งนานเดี๋ยว ดู skill มาหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง แทบไม่เคยจับมันเลยนะ แบบตั้งแต่มันโดน nerf มานะ แค่แบบเอามาใส่ในช่องนี่ยังไม่เคยเอามาใส่เลยนะครับ มา ไอ้กี้ของผมหน้าตาเหมือนเดิมหรือเปล่า ไม่ได้เจอกันนาน โอเค ไม่ได้แก่ลงนะครับ โอเค เดี๋ยว เหมือนไอเนี่ย เหมือนบาง skill ของแต่ละตระกูลเนี่ย เขาก็เหมือนจะทำให้ smooth ขึ้นด้วยนะทุกคน เอาจริงๆ อันนี้ skill แรกใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย smooth ว่ะ เฮ้ยทุกคนเกมตอนนี้เขาทำ smooth มากเลยนะ เอาจริงๆปะเนี่ยเดี๋ยวดู skill 2นะ ปั๊บ skill 2ก็บินได้ปกติเนาะ แล้วก็ skill 3เว้ย เฮ้ย ไอ้กี้หอน skill 3นี่ก็เหมือนพวกสัตว์หางเลยครับ เวลาโดนต้นไม้เนี่ย ก็ลอยขึ้นบนอากาศเหมือนเดิมเนาะ <laughs> skill แรกใหม่ดิ เฮ้ย smooth นะ smooth อยู่ 20,000 เนี่ย skill บินนะ เฮ้ย smooth นะเนี่ยทุกคนครับ ลื่นมากเลย แล้วก็เดี๋ยวลอง skill ที่3ใหม่นะ ไม่แน่ใจว่ามันคือ skill อะไรกันแน่ อ๋อ นี่ทุกคน นี่เห็นไหมเห็นไหม skill ที่3เนี่ยมันเป็นวิ่งเหยียบนะครับ แต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าเมื่อก่อนมันเคยเหยียบแบบนี้หรือเปล่า ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ใช่ปะ skill ที่3อะถ้าจำไม่ผิดอะมันจะเป็น ยังไงดีวะ บอกไม่ถูกว่ะ <laughs> skill ที่3มันไม่ใช่อย่างนี้นะ ไอ้กี้ไม่มีนะ แล้วก็เดี๋ยวลองเปิดโหมดดูครับ โห โหมดนี้แบบไม่เคยเล่นแบบนานมากอะทุกคน นานแบบว่านานจัดๆอะ โอเค skill E ไม่มี ผสานเขี้ยว skill Q ไม่มี C spec นี่เห็นไหมทุกคนครับ เดี๋ยวผมให้ดูเนาะ จะได้เห็นภาพ โอเค skill ของไอกี้ก็ดูไปแล้วเนาะ คราวนี้เดี๋ยวผมเอา skill ไอ้นี่ดีกว่า นี่หุ่นเชิดครับทุกคนครับ หุ่นเชิดเนี่ยก็เหมือนจะโดน buff เหมือนกัน แต่ เอ้ย เดี๋ยว แต่ผมมองว่ามัน มีหลายตระกูลมากเลยทุกคน แบบเยอะมากอะมีทั้งดันกันนะครับ มีหุ่นเชิด มีไอกี้ มี Light โจไก Dark โจไก มี <laughs> โจไกธรรมดาด้วยนะครับ แล้วก็มีโอ้เยอะเลย ปรับเยอะมาก มีเปเปอร์ด้วย เปเปอร์ เดี๋ยวลองนะครับ เดี๋ยวลองให้ดู มีเปเปอร์ แล้วก็มีอะไรอีกวะ จำไม่ได้แล้วทุกคน คือแบบมันเยอะมาก <laughs> เยอะจนแบบจำไม่ได้แล้วอะว่าแบบเขาปรับอะไรไปบ้างนะครับ นี่ ดูนะ ดูนะ คือมันจะเป็นแบบว่ายังไงอะแบบ เหมือนพวกดวลดาบซามูไรอะทุกคนที่แบบว่าผ่านกันปุ๊บเดียวแล้วรู้ผลเลยนะครับ เนี่ยดูนะ ปุ๊บ นี่เห็นไหมโอ้ยดู damage ดิ มันก็ยังมี damage แถมอีกด้วยเนาะ โอเคประมาณนี้ ต่อไปครับ เดี๋ยวผมจะอุ้ย เดี๋ยวผมจะใช้เป็น เฮ้ย เดี๋ยวผมจะแม่ง หัวร้อนละ โอเค เดี๋ยวผมจะใช้เป็นหุ่นเชิดเนาะ นี่ โอ้ไปไกลๆดี <laughs> โอเคมาดู skill มันก่อนก็ได้ครับ โอ้โห มาทั้งกีลงกีเลนมากันหมด โอเค skill แรกครับ ก็เหมือนเดิมเนาะ skill 2อะ skill 2ก็เป็นพิษเหมือนเดิม โอเค เหมือนเดิม แล้ว โอ้ย ใครหัวร้อนกับไอ้พวกบอทพวกนี้บ้าง ถามจริง ไอ้นี่ก็เหมือนเดิมนะ แมลงแต่เดี๋ยวนะ หน้าตามก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ เท่าที่เห็นนะครับ หน้าตานี่เหมือนเดิมเลย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวเปิดโหมดก่อน โอเคครับ เปิดโหมดไปละ แล้วยังไงครับ กดกันก็เหมือนเดิมนะ ตีก็เหมือนเดิมนะครับ แต่เหมือนจะมี นี่ทุกคนครับ นี่ skill นี้ skill นี้ คือ skill นี้เนี่ย skill Q อ่ะ มันน่าจะเปลี่ยนเนาะ เพราะว่า อันนี้เป็นยิง beam น่าจะมีอยู่แล้วเนาะ ก็คือไอ้ skill Q อะครับ มันสามารถที่จะพ่นไฟแล้ววิ่งออกมาจากหุ่นเชิดของเราได้นะครับ เราเนี่ยไม่ต้องไปยืนอยู่กับหุ่นเชิดเนาะ ปกติอ่ะขามันจะตายใช่ไหมเวลากด skill แล้วอ่ะ กดปุ๊บแล้วขามันจะนิ่งเลยนะครับ ขยับไปไหนไม่ได้ หันเมาส์ได้อย่างเดียวอะไรอย่างนี้ แล้วมันก็จะเดินหนืดๆใช่ปะแต่อันนี้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ นี่เห็นไหม สามารถแบบว่าทิ้งออกมาได้เนาะ แล้วมันก็ยังสามารถ air combo ได้ด้วยนะทุกคน แบบ จะบอกไงดีอะคือ air combo แล้วก็กด Q ยัดเลยครับ อะไรอย่างนี้ แล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะลองก็คือกระบวนท่าเนาะ โอเค นี่ เดี๋ยวผมต้องลอง paper ด้วย อยากรู้เหมือนกันว่า paper เนี่ยมันปรับอะไรเนาะ paper เดี๋ยวพิมพ์หาเลย P A paper โอเค แล้วก็อันที่4 คือมันปรับอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะทุกคน มันไม่ได้ปรับแบบว่าปรับเยอะอะไรมากมายนะครับ แบบมันไม่ได้รีเมคอะ แต่ว่ามันก็มีหลายๆตระกูลนะที่แบบสามารถย้ายไปเล่นช่องซ้ายมือได้แล้วครับ ใช่ ปกติ paper มันย้ายได้ไหม ผมไม่ค่อยชัวร์ แต่ไม่น่าได้มั้ง แต่อันนี้มันย้ายได้แล้วอะ โอเค เดี๋ยวลองเปิดโหมดดู โอเคบินก็ปกตินะ โอเค แล้วก็ skill V เป็นนกกระดาษ skill B เดี๋ยวนะ มันมี skill ไหนนะที่มันนี่ เดี๋ยวลอง skill นี้ดู ปั๊บ แล้วคือ ยังไงต่อ ยังไงเอ่ย แล้วถ้า skill E มีไหม skill Q อ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวอ๋อมันเปิดโหมดทับอยู่ก็ว่าอยู่ เออทำไมมันแปลกๆ skill Q skill E ไม่มีเนาะ skill แรกนกไม้กระดาษ skill 2มันปาแค่นี้หรอแล้วก็ skill Z อ่ะ เฮ้ยสรุปแล้วมันปรับหรือเปล่าวะเนี่ยทุกคน ผมเห็นมันมีอันนึงอ่ะที่แบบมันระเบิดอ่ะมันระเบิดรัวๆอ่ะอันนั้นไปไหนแล้วอ่ะ เออผมเห็นในคลิปของผู้พัฒนาครับ หายไปไหนแล้วเนี่ย อันนี้ก็ไม่นะ ดาวกระจายกระดาษก็ได้ทีละดอกเองเหรอเฮ้ยแล้วมันปรับอะไรวะโอ้ skill Q ครับทุกคนโอเคครับรู้แล้ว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  น่าจะเป็น skill Q นะน่าจะใช่น่าจะใช่ครับเออน่าจะเป็น skill นี้แหละเดี๋ยว ผม ลองหา quest ก่อนนะครับ โอเคเจอ quest ละ รับมา ไปครับอยู่ไหนวะ quest อยู่ไหนเนี่ย โอเค ไม่บินเร็วอยู่นะทุกคนเปเปอร์บินเร็วอยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่น โอเคครับถึงละเดี๋ยวลองกด skill Q ดูเนาะ นี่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 เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออรู้ละรู้ละ skill Q ครับ skill Z โบ้งเข้าไป ก็ประมาณนี้นะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีตระกูลอะไรนะที่แบบ ตีแล้วแบบไอ้นี่อ่ะ ผมก็จำได้ไม่ค่อยหมดอะครับทุกคนครับ จริงมันปรับเยอะจริง คร่าวๆเนาะเอาคร่าวๆคร่าวๆคร่าวๆที่ผมจำได้นะ เท่าที่จำได้เนี่ยมันก็มีเนี่ยครับโจไกธรรมดา มี อะไรอีกวะ มีอะไรอีกวะสตอมเหมือนกันทุกคนสตอมก็เห็นเหมือนกันครับแล้วก็ไอ้นี่ก็เห็นเนี่ยไอ้เนตรเลือดเนี่ยเนตรเลือดก็เห็นโดไคเนี่ยแล้วก็ไอ้นี่เหมือนกันเนี่ยไอ้โคโคสึเนี่ย ใช่มันแทบจะเปลี่ยนเออและไอ้ลิงอะลิงของไอ้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูลิงของรุ่น3 อ่ะ เดี๋ยวดูลิงของรุ่น3นะ มันอยู่ skill Z ปะนี่เห็นไหมทุกคน โมเดลลิงเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะครับ ดูดิ เห็นปะ จากปกติมันเป็นลิงแบบลิงอะไรก็ไม่รู้อะแต่อันเนี้ยมันเหมือนลิงในอนิเมะเลยนะทุกคน คือแบบ ขออภัยในเสียงรถด้วยนะครับ คือมันแก้แล้วอะดูดิ เนี่ยเห็นปะมันแก้ลิงแล้วนะครับ เฮ้ย เนี่ยผมถึงบอกว่ามันปรับเยอะมากๆ ปรับแบบ แบบเยอะจัดๆอะ ผมก็แบบไม่รู้จะบอกยังไงดีเนาะว่าแบบ มันปรับแบบเยอะมากอะ บอกไม่หมดอะเอางี้ดีกว่า ไหนลอง skill แรกสิ skill แรกเป็นประมาณนี้ skill 2โอ้ skill 2เหมือนจะไกลขึ้นมั้งประมาณนี้ครับ skill Q E แล้วก็ skill คลิกขวา C ปึ๊บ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  ประมาณนี้ แล้วก็เนตรเลือด โอ้มันปรับเยอะทุกคน โคคุสึนี่ก็ปรับ ดันกงดันกันปรับหมดเลยนะครับ โอเคฮะทุกคนฮะ แล้วก็มันก็จะมีหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือแบบมันที่จะสามารถ air combo แล้วกด skill ไอ้กระบวนท่าได้แล้วนะทุกคน ปกติมันกดไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย ตอนนี้มันทำได้แล้วนะครับ นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็กดต่อ เห็นปะ เห็นไหม คือแบบว่าถีบขึ้นไปแล้วก็กด skill ต่อเลยนะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูปึ๊บ เห็นปะ เนี่ยเห็นไหม ปกติมันทำอย่างนี้ไม่ได้นะ คือถ้าแอร์แล้วต้องต่อยอย่างเดียวนะครับ ต่อยแล้วมันก็จะกระเด็นออกไปใช่ปะแต่ตอนนี้มันสามารถที่จะกดกระบวนท่าได้ เป็นบางกระบวนท่านะครับ ย้ำไว้อีกทีหนึ่ง <laughs> เป็นบางกระบวนท่าเท่านั้น นี่เดี๋ยวผมลากออกมาให้ดู ปั๊บ เดี๋ยวดูนี่นะครับ แอร์ปุ๊บ นี่ต่อยต่อยต่อยแล้วกด skill ครับ เห็นปะมันก็จะต่อ combo เลยเนาะ เมื่อก่อนมันทำไม่ได้นะ แต่ตอนนี้เนี่ยทำได้แล้วนะครับ โอเคครับทุกคนก็คือคลิปนี้เนี่ยมันก็เริ่มนานแล้วเนาะ ถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกให้ละกันนะครับว่าในอัปเดตนี้เนี่ยมันปรับอะไรลงไปบ้างนะครับ เพราะว่ามันปรับเยอะมากๆ ให้พูดในคลิปนี้คลิปเดียวเนี่ยก็คงไม่หมดนะครับ โอเคก็คือถ้าใครชอบเนี่ยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
It's Construct Productions. Hey.